ไม่ขอออกมาพูดแต่จะช่วยเท่าที่ทำได้นะคะ บ้านใหม่ของอั้มพัชราภา สร้างให้พ่อแม่หลังจากเตรียมแต่งงานในวัย 42 ปี อลังการจริงๆค่ะสำหรับบ้านของสาวอั้มพัชราภา เป็นซุปตามือหนึ่งของเมืองไทย สวยอลังการทั้งบ้านและคนเลย มีสไตล์เป็นของตัวเองที่ชัดเจนมากในบ้านนั้นนะคะก็จัดเป็นแบบว่าการตกแต่งสไตล์อังกฤษค่ะ แบ่งสัดส่วนในการปูหินเดินทางแบบเข้าสวนใช้รูปปั้นตกแต่งสวน แบ่งสวนที่เป็นรูปม้าแบบม้ายูนิคอร์นที่หน้าบ้านเลย ก็จะคือการแต่งสวนตามหลักฮวงจุ้ยของเจ้าของบ้านคนเกิดปีมะเมียนั่นเอง ซึ่งสาวอ้ำเธอเองนะคะ ภายในเนี่ยตกแต่งแบบหรูสไตล์คลาสสิก luxury ด้วยการปูพื้นหินอ่อนเฟอร์นิเจอร์ขอบทอง บุนวมอย่างดีกันเลย กับหมอนอิงเสริมราศีคนปีม้า หมอนอิงแบรนด์แอร์เมสงานนี้ต้องบอกว่าถ้าไม่รวยจริงๆเนี่ยทำไม่ได้เลยนะคะสำหรับบ้านของเธอจะเป็นยังไงมาติดตามชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ